สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการ Mustplay คัดมาให้รายการแนะนำเกมมือถือน่าเล่นที่ทางทีมงาน Mustplay คัดสรรมาแล้วว่าน่าสนใจและน่าลองในสัปดาห์นี้ และในวันนี้ทีมงานก็ได้คัดเกมที่เพิ่งเปิดให้บริการสดๆร้อนๆกันกับ Summoners War Lost Centuria อีกหนึ่งในภาคเครือจักรวาลของ Summoners War ที่หลายคนรอคอย วันนี้มาดูกันครับว่าทำไมเกมนี้ถึงน่าเล่นกัน แฟนเกม Summoners War หลายๆ คนคงจะคุ้นเคยแนวเกมของมันเป็นอย่างดี แต่สำหรับภาค Lost Centuria นั้นแตกต่างจากภาคหลักนั้น จะเป็นแนวที่เรียกว่า Timing Based อาร์ พี จี กล่าวคือตัวเกมจะเป็นการวางแผนในการจัดทีมมอนสเตอร์ทั้งหมด แปด ตัวละคร ซึ่งประกอบด้วยแนวหน้า สี่ แนวหลัง สี่ พร้อมกับสามารถใส่ skill ในการโจมตีหรือสวนกลับได้ในรูปแบบเรียลไทม์ ดังนั้นจุดสำคัญของเกมนี้คือเป็นเกมที่เน้นหนักในเรื่องของการ พี วี พี โดยเฉพาะซึ่งทั้งหมดในการเล่นนั้นจะเป็นการวัดทักษะจากการจัดทีม และการชิงไหวชิงพริบของผู้เล่นในการออก skill เพื่อโจมตีหรือสวนกลับอย่างไรให้สามารถเอาชนะได้ สำหรับจุดขายของเกมนี้อย่างที่บอกกันแต่แรกครับว่าตัวเกมนั้นคือแนว Timing Based อาร์ พี จี ที่ให้คุณได้จัดทีมมอนสเตอร์ แปด ตัวละคร ความจริงแล้วรายละเอียดของการจัดทีมในเกมนั้นยังมีเรื่องของการใส่การ์ด skill การอัปเกรดมอนสเตอร์ให้มีความแรงมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังมีโหมดเล่นคนเดียวให้คุณได้ไปสู้กับ summoner คนอื่นๆ เพื่อปลดล็อกโหมดล่าค่าหัวที่จะได้ของดีๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาเหล่ามอนสเตอร์อีกด้วย สำหรับกราฟิกภายในเกมนั้นมีการพัฒนาความสวยงามที่มากกว่าตัวภาค Sky Arena เพราะตัวละครหรือมอนสเตอร์นั้นจะเป็นในรูปแบบที่ไม่ใช่ เอช ดี แต่จะเป็นทรงเท่ๆ ซึ่งออกแบบได้สวยงามและดูดีมากๆ อีกทั้งภายในเกมยังสามารถปรับแต่ง frame rate ให้ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เพื่อความลื่นไหลของการต่อสู้ภายในเกม ที่ทำให้คุณนั้นตื่นตะลึงและสนุกไปกับมันอย่างเต็มอิ่มอีกด้วย ก่อนที่ตัวเกมมีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนั้น ตัวเกมก็ได้มีโอกาสเปิดรอบทดสอบมาแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งก็พัฒนาออกมาได้ดีและพึงพอใจ พอเปิดให้บริการจริงเนี่ย ตัวเกมจัดว่ายังคงรักษาความสนุกอยู่เหมือนเดิม และแถมตัวเกมต้องใช้ทักษะไหวพริบในการสวนกลับ skill ค่อนข้างพอสมควร เอาเป็นว่าใครที่ชอบสายเกมกึ่งวางแผนและชิงไหวชิงพริบเป็นหนึ่งในเกมที่ควรค่าแก่การลองเป็นอย่างมาก ที่สำคัญถ้าคุณเป็นแฟนๆ Summoners War ด้วยแล้วก็ยิ่งไม่ควรพลาดเกมนี้ด้วยประการทั้งปวง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเกมนี้น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมบ้างหรือไม่ คอมเมนต์มาเล่าแล้วบอกกันหน่อยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ Mustplay คัดมาให้ในสัปดาห์นี้ คัดเกมสุดยอด คัดเกมเจ๋งๆ จัดเต็มให้คุณได้เลือกดูและเลือกเล่นกันทุกสัปดาห์ ฉะนั้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ของ Mustplay กันไปด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน พบกันใหม่กับ Mustplay คัดมาให้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ